There's a reason why we lose.
ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับช่องนะครับในโด Channel นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมานะรีวิว ID นะฮะ ราคา 1,005 บาทนะ 1,500 บาท ซึ่งรหัสนี้ผมรับมาในราคา 1,500 บาท ไม่ใช่ 1,500 นะ 1,500 บาทรวม เอ้ยไม่รวมค่ากลางนะฮะ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะตึงๆนะฮะที่แบบ ทำให้รหัสนี้มีราคาที่ดีดสูงขึ้นนะก็จะมีไทกะนะฮะคิริว ก็คิงนะ ตัวอื่นๆก็เฉยๆนะ ประมาณนี้นะฮะสำหรับ หน้าทีมของรหัสนี้นะก็เดี๋ยวจะไปพาไปชมเกียร์กันเลยนะ เกียร์ก็เอาจริงเกียร์อย่างดุเลยโอ้โหมีครีมนะมีครีม1ค้อน2แล้วก็ราชาผู้โอหังและเป็นเกียร์ของโคลาโบมุโชกุเทนเซนะฮะหรือเกิดมาชาตินี้เป็นต้องเทพนะ ช่องที่2ก็ดุไม่แพ้กันนะก็จะมีชุดแดงของเมดิมารุนะ ค่า stat อาจจะมันก็ โอเคนะแต่ไอ option ควรใส่เป็นพลังชีวิต นะก็ที่เหลือก็เป็นรองเท้าเรียวนา3คู่นะเอ้ย3ข้าง โอเคช่องสุดท้ายนะก็จะเป็น เรดาร์เรียวนาดนะแล้วก็จะมีพวกไอเนี่ยเกียร์ limited เนี่ยเกียร์นี้ผมบอกเลยแนะนำให้ใช้เลยนะฮะมีอ่ะมัน ค่ามันค่อนข้างโอเคเลยได้มีลดแร่หลบ skill แล้วก็มีต้าน skill แต่ค่ามันอาจจะต่ำไปหน่อยเพราะว่ามันเป็นเกียร์ของอีวาหรือเป็นเกียร์ที่ เก่าเลยนะ เนี่ยเราลงเตรียมนี่ก็เป็นเกียร์ที่ดีเลยนะมีพลังเวทลดแร่ต้าน skill นะใส่คิริวก็โอเคนะมีลดแร่แล้วก็ทำให้คิริวโอ้โห ต้าน skill 190อันนี้เกินไป โอเคนะ ไอ้นี่ก็จะเป็นคล้ายๆกระเป๋านะ มีใช้ skill หลบ skill แล้วก็ต้าน skill นะทำให้แบบต้าน skill นี่คือสิ่งสำคัญสำหรับ Ranger ทุกๆตัวเลยนะทำให้ Ranger มัน ลด damage เวลาศัตรูจะใส่ skill ใส่เรานะ เกียร์แบบดุจัดเลยนะเดี๋ยวจะพาไปดูฮีโร่ในคลังกันเลยนะ โอเคนี่นะโอ้โหเอลิสนะ ตัวตึง เป็นตัว combo ที่แบบโกงมากๆนะหยุดศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราวนะก็จะมีมูล นะฮีโร่ที่ P57 นะก็มีดารุมะเอลวินโพนี่กองเชียร์เป็ดรถขนห่าน เอลิส เอ้ย อะไรวะ แอลิส อันนั้นเอลิส อันนี้แอลิส นะ อย่าสับสนกันเด้อ อันนี้ธาตุน้ำ อันนั้นธาตุไฟ มีไฮเอล มียิงเงิน พ่อชินจัง บาวซุด ดุริยาง กล่องข้าว เห็ด มิโกะ แล้วก็มีซารี่นะ ใน collabo ของบาวชินจิอ่ะ แล้วก็มี อิซิก้า มีอาซึกะด้วย โอ้โห เอลิสตัวด้วยนะ โอ้โห ถ้าเล่น combo แบบถ้าขาดไอตัว รูเดียสนะ ก็จะเล่น 2ตัวนี้ได้ แต่แนะนำนะ อย่า ไม่ค่อยจะดีนะ ถ้าเล่นเดี๋ยวรูเดียส2ตัวนี่ โอเคเลย คือเอลิสมันค่อนข้างที่จะบอบบางด้วยนะ แต่มันจะเด่นเรื่องการแบบตีทะลุอมตะนะ แล้วก็ทำให้ศัตรูกระเด็น แบบย้ายไปด้านหลังอะ่ะ แล้วก็ stun 5วินะ แล้วก็มีโอ้ยตัวเก่าๆก็เยอะ มีชุนหลี่ด้วย อาซามิ โซนิก โซนิกบวก 6แล้ว โซนิกก็ ปั้น ถ้าปั้นใส่ดีนี้อาจจะไม่ไหวนะ เพราะตัวมันเก่าและบางนะ แต่ buff มันดีเลยนะ คือเปิดมาปุ๊บ มันจะทำให้ศัตรูวิ่งไปชิดบ้านมันเร็วขึ้นนะ เอ้ย ให้ฝั่งเราดิ แล้วก็จะมีไลเนอร์ มีเอ็ดเวิร์ด ลิโอนาร์ด แล้วก็มีพวกบลาขยะขยะ แล้วก็มีน้องอลิซาเบธนะ ตัวตลก แล้วก็มีขยะล็อกน้องล็อกซี่ด้วย แล้วก็กบดำอีก3ตัวนะ ทั้งนั้นก็ย่อยๆนะ ของกากๆ ตัว8ดาวปกติ ตัวจุติทั่วไป โอเค ประมาณนี้นะฮะ สำหรับ stage ยากนะฮะ ก็จะอยู่ด่าน ว้าว ที่จริงมันอยู่ด่านนี้นะ แต่ผมฟุกไงไปใช้เพื่อนที่มี คาริส แล้วก็ ริติกิ แล้วก็ไอคนนี้พนันนะ อยู่ดีคาริสมันลำยุยวนศัตรูตรงหน้าป้อมแล้วศัตรูก็ตีป้อมแตกเลย เดี๋ยวจะ test ห้าด่านเนี่ย เดี๋ยว โอเค ด่านนี้แล้วกัน 29 โอเค เราเอาใครไปก็ได้เนี่ย มีซูเปอร์เรนเจอร์ด้วยนะฮะ โดเรมี่ จับไปเลย แล้วก็พัดไป พัดแข็ง แล้วก็ลูกไฟตกเลยนะ จัดไป กดอมตะไปเลย ตัวคิงนี่เป็นตัวที่แบบ โคตรจะดี ไอตัว summon ทุกตัวดีดีแบบดีจะจัดเลยนะ ใน stage ยากอะ ตัว summon อะถ้าจะดีที่สุดก็จะเป็น คิงกับโคนี่สล็อตตู้สล็อต แล้วก็มันคือ skill มันแม่นไงตู้สล็อตอะ คิงก็มันยังไงอะต้นไม้มันค่อนข้างที่จะบางนะคิงอะ ช่วงนี้ แต่ ตู้สล็อตนี่ค่อนข้างที่จะอึดเลย แล้วก็ Ranger แผงหน้าก็จะให้ buff นะ ไทกะนี่โอ้โหใส่เกียร์ราชาผู้โอหังนี่มันใช้ skill ultimate skill <laughs> เรียกว่า ultimate skill ก็ได้เพราะมัน skill นี้ทำลายล้างมันรุนแรงมาก ไทกะนี่คือเป็นตัวที่ผมชอบแบบ top three เลยนะ Easy นะชนะง่ายดาย top 3 นะอัน number 1 ก็เป็นเมลิโอดัส number 2 ไทกะ number 3 เป็น เบลนะฮะเป็นคือตัวมันไม่ได้เก่งหรอกแต่ผมชอบมันเท่ ในอนิเมะก็เท่โอ้โห มี skill ด้วยโอเคเดี๋ยวจะบวก PVP กันเลย จัดสัก5คนรถแล้วกันเล่นอาจจะเล่นไม่กี่ตาเลยไป เจอทีมไหนเปิดหมดเอ้ยเราอยากเจอตึงๆอ่ะ โอเค ไทกะแล้วก็ฉีดคนนี้นักเรียนแบบนิ่มๆนะ ไปเลยนะโหแต่ละตัวแรกก็ปานกลางนะไม่ได้น้อยไม่ได้มาก เปี้ยงลีน่าฉีดอุ้ยแม่นอยู่นะ skill แต่ไล่เวทช้านะ ฮอกกี้เตาะทีเดียวโหฮอกกี้เตาะทีเดียวแม่มดดับนะ ฝั่งนั้นเคมันทนไทกะโอ้ยเริ่มทนไม่ไหวแล้ว อุ้ยบอสนะกูดาวินชีมันก๊อปทุกความสามารถจริงๆมันโกงมากเลยดาวินชีอ่ะ เป็นตัวเก่าแต่เก่าอ่ะเป็นตัวแบบเก่ามากมันก็เก่าอยู่นะประมาณปี2ปีแล้วมั้งดาวินชีได้ผมจำไม่ผิดนะ เป็นตัวเก่าที่แบบโอ้โหมันยังโหดอ่ะ ก๊อปทุกความสามารถอ่ะ ก๊อปได้ทุกตัวบนเกมอ่ะบอกเลย โอ้โห แตกแบบ easy คิริวอย่างถึกต้าน skill 190ใช่ปะวะ190เกินไปโอ้ทีมนี้ combo หนักหน่วงเหมือนกันนะแต่ก็จะลองดู ชินจังนี่แพ้ทางไทกะแบบมากๆเลยนะ แล้วก็แพ้ทางช็อตกันด้วยนะแต่ชินจังอ่ะมันดัดมัน ล้วงชินจังไม่ค่อยถึงนะชินจังมันระยะยืนมันไกลค่อนข้างที่จะไกลเลยนะ เบลนี่ออกมาตายๆเลยนะเบลกับคิงอะดูโห จังเป็นตัวที่ skill เอาจริงแม่นพอๆกับดัต แม่นพอๆกับดัตเลย ชินจังอะ ไทกะได้เป็นตัวที่ skill แม่นมาก โอ้โหโดนไอ้นั่นน่ะไอ้ฮิมาโอริยามยวนอะ โหแล้วโหโหโห combo นรกโอ้โหดูดิ ชินจังล้างหมดเลยอ่ะ <laughs> ดูมันล้างกระดานหมดเลย กดไปเลยแช่ ลูกไฟไป เฮ้ย เป็นไงล่ะใช้สูตรนี้ แช่บวกลูกไฟทำให้ศัตรูมันตายทั้งแผงโอเค ไม่กดอมตะแล้วกันนะ แค่นี้เรารู้แล้วเราก็จะชนะนะ เอลิกก็ผลักยาวผลักเอา โผไปดี เอาแผงหน้าหายอะไรอ่ะ โอ้โห คิริว ชินจังฉีกคิริวแทบไม่ตายต้าน skill มันเกินไปอ่ะ เอาจริงมันอาจจะไม่ถึงนั้นก็ได้ มันอาจจะ limit ที่เท่าไหร่สักอย่างนะ limit ที่ 80-90 เองแหละมั้ง 80-90 100 อาจจะแบบไม่ได้เกินไปเหมือน180 190อ่ะ โอ้โห ตาสุดท้ายนะ โอ้โห ทีมนี้ดูดันไปไม่เอาอะเจอแสงแม็กด้วย โอเค ทีมนี้ก็จะลองดูแล้วกันนะ บอกเลยรหัสราคา1,500 บาทนะ อาจจะไป
จะนะเพราะ
เลย เพราะว่าจบแค่เพชร2เอง เพราะรหัสนี้ผมรับมาผมก็จะไปขายต่ออยู่ดีนะ อุ๊ย ทีมนี้ ไหววะนี่ ไหววะนี่ เอาไหว โอ้โห แช่แข็ง แช่แข็งทีเดียวคือเปลี่ยนเลยนะ โอ้ย เราอย่าประมาทนะทีมนี้ แม็กเยอะเหมือนกันนะ วิบิวไถแม่นอยู่นะบิว โอ้โห ไทกะขุมพลังไทกะนี่มันอะไรกัน เอ้ยเอ้ยคิง ต้นไม้คิงเกินไป ต้นไม้ <laughs> เนี่ยชอบคิงอ่ะ ชอบคิงกับตู้สล็อตมากเลย เพราะมันขวางไง มันกวนตีนอ่ะ แบบเวลาเราพัดปุ๊บใช่ว่าเราก็ไม่ต้องเสีย item ที่เราจะพัดเขากลับเหมือนกันนะ ให้มันคาต้นไม้ไปงั้นแหละ อุ้ย เสียงดิดเข้าตกใจหมด โอเค จบนะ ชนะแบบง่ายดาย อันนี้เพิ่งรีแรงนะ วันนี้วันอาทิตย์นะ ตอนนี้เราอัดตอน ว้าว มืดเหมือนกันนะเนี่ย โอเค วันนี้วันอาทิตย์ โอเค ก็ อาจจะไม่มีอะไรมากนะ คลิปนี้ก็จะมารีวิวนะฮะ รหัส 1,500 บาท 1,500 เอ้ย 1,500 บาทนะ นั่นมัน 1,500 ป่าวะ <laughs> โอเคนะฮะ ก็เป็นใจกันบ้างนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ ก็ ไปแล้วครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม